มามามาพี่น้อง สวัสดีงามๆจ้า มาอีกแล้วนะคะ เสียงเจียวๆมาอีกแล้ววันนี้ <laughs> มาเด้อมาเด้อ ใครมาไม่ทันก็มาชมย้อนหลังนะคะ เอากินไปคุยไปคือเก่าเบิ้ง ผัดหมี่ข่อยเป็นแต่แซ่บบ่ <laughs> มาเด้อมาเด้อ กินส้มตำ วันนี้ไม่มีสตอก็โรยเม็ดกระถินไปจ้า มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันผักก็อยู่ข้างๆนี้แหละเยอะแยะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า โอ้ลูกประเดี๋ยวส่อมมานอนวัด เป็นจังไดระบาดเนี่ยเดี๋ยว ขอเวลาเดี๋ยวนะคะ หาแนวมาตักก่อนพี่น้อง <laughs> หาแนวมาตักก่อนนะจ๊ะ เด้อ เด้อเถ่าเด้อ กินข้าวกินข้าวกินผัดหมี่จ้า ผัดหมี่ผัดหมี่ผัดหมี่เส้นไวๆเด้อจ้ะเด้อ เส้นไวๆ พอดีอัน เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเส้นไวๆก็เลยมีมันเหลือ ก็เลยเอามาทำผัดหมี่ต่อนะคะ ใส่ไข่ ใส่ไข่ใส่ กุ้งสด ซื้อกุ้งสดมาแช่แข็งไว้ก็มากินละจ้ะ กินแล้วก็จะไปทำงานคือเก่า เดิมเด้อ นี่ฝรั่งเศสฝนตกจ้ะทุกคน ภาคใต้ฝรั่งเศสฝนตกนะคะวันนี้ โอ้ย แซ่บ เด้อเด้อแซ่บเหมือนกันเด้อส้มตำส้มตำ จับจับนำกัน วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันจะได้แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บเลยแซ่บแซ่บเลยผัดหมี่ ผัดหมี่บันๆ ส้มตำแนวแซ่บ <laughs> แบบ ผักอ่อน เอามาเฮ็ดพันป่า มันก็ยังมันเหลือ ได้แบ่งกันกับลูก ก็ น้ำกลับทำงานแล้ว วันอังคารจะมาอีก จะมา ฉลองวันเกิดกับแม่มาท่าน วันเกิดข่อยวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ15 กันยา กุ้ง เขาจะมาฉลองวันเกิดนั่นแม่ ครับ อร่อย เอาอยู่กัน เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วจะเต็ม55 ปีแล้วนะคะ เฒ่าแล้ว อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะพี่น้อง เวลาผ่านไป เวลาผ่านเร็ว อยากให้อยากให้รด ว่าจะทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปจ้ะ ประกอบก่อนที่ดี ลูกสาวขึ้นมา ครับ อร่อย กินบ่เบื่อไม่อาหารไทยนี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ย กินอาหารฝรั่งกับบุญพ่อง ครับ เยี่ยม บ่ทันเที่ยงดอก กินข้าวก่อนเวลา จะได้มีเวลาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ คำนี้ ค่อยเป็นคนชอบแทมอะไร ก่อนเวลา ไปทำงานก่อนเวลา แค่อย่างกับเพื่อเวลาไว้จ้ะ เราทำอะไรสายมันไม่ดี ก่อนเวลาดีแล้ว กับฮะ ผักลูกแบ่งมากิน แบ่งกันแม่ลูก กินคนเดียวกินไม่หมด ครับ เฮ็ดไปพี่น้อง ช่องนี้กับบันไดพานอีหยังหรอกข่อยยังเฮ็ดไป เฮ็ดงานบ่มีเวลา บ่มีเวลาเยี่ยมหมู่ ข่อยลงไปเฮ็ดซื่อๆ เอาจะสิเบิ่งบ่เบิ่งเถาะ สบายสบาย มีช่องทำไป ครับ ไปบ้านไปเฮ็ดสู้พ่อเฒ่ากินอยู่ รอแป๊บนะคะ เคลียร์ของเอกสารลงตัว ก็ประมาณเดือนธันวาคือว่านี่แหละจักสิมื้อใดบ่ได้รู้ ก็ว่ากัน กุ้งกระวาน เพราะว่าซื้อกุ้งมัน กุ้งสดมาแช่แข็งไว้จ้ะ อยากออกมาลายละลายแกะ ทำกับข้าวได้เลย กุ้งรุ่นนี้ ออกมาสดๆตำแจ่วก็แซ่บด้วยพี่น้อง ตำแจ่วเนื้อเยอะอร่อย บ่เป็นมันบ่เหี้ยคือกุ้งน้อยบ้านเขาสั่ง แซ่บเนื้อหลาย แบบผม อร่อย จ้ะ นั่นแต่คือเป็นเนาะ จับ อะไรพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมไปแล้ว ไป บ๊ายบาย พ้อกันใหม่นะคะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ทุกไลค์ทุกการติดตามไปแล้ว พ้อกันใหม่จ้ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากถึงฝากไปทำงานเจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ